สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตร ที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับผม สวัสดียามเช้าๆนะครับผมวันนี้ ตอนที่ทำคลิปอยู่นี้ก็ อยู่ที่ตีห้าครึ่งครับตีห้าครึ่ง ตื่นแต่ดึกหน่อย จริงๆก็ประมาณนี้แหละครับ อายุมากก็ตื่นนอนไม่หลับเนาะ ก็ตีสี่นี่ก็ เริ่มแล้วครับผม บางวันก็เป็นตีสามก็มี ตีสี่ตีห้าวันนี้ก็ ถือโอกาสมาทำคลิปสักหน่อย นะครับผมแล้วก็จากนั้นก็จะได้ไปเตรียม สัมภาระต่างๆครับ เตรียมสัมภาระต่างๆแต่เช้าหน่อย ก็จะพาลูกๆนักเรียน ไปทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่นะครับ เปิดหูเปิดตาเปิดโลกทัศน์ น่าจะเดินทางไปทาง หนองบัวลำพูนะครับ ก็ไปดูแหล่งโบราณสถานดู วิถีชีวิตอะไรประมาณนี้แหละครับ เติมเต็มกันไปนะครับ เพื่อให้ ชีวิตสมบูรณ์นะครับ นอกจากการร่ำเรียนในตำรับตำรา การเรียนในตำรับตำรามันก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะ มันไม่ใช่อะไรทั้งหมดของชีวิตนะครับ ต้องให้เขาไปดูไปเห็น ไปจิบไปจับไปสัมผัสไปปฏิบัติไปทำเองอะไรอย่างนี้นะ ใช้ความคิดวินิจพิเคราะห์ คิดแยกแยะเขาเรียกว่ามีดุลยพินิจนะ คิดแยกแยะ พิจารณาและตัดสินใจแล้วหาทางเลือกรู้ถูกรู้ผิดรู้ชอบนะอันนั้นแหละสำคัญ ก็พาไปนะครับ ไปตั้งแต่อนุบาลเลยนะอนุบาลจนถึงป หกแหละวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณนะหลายๆท่านที่ เออที่ร่วมด้วยช่วยกันนะให้ค่าขนมลูกๆมานะขอบพระคุณขอบพระคุณจำนวนไม่มากก็ตามเถอะเท่าไหร่เขาดีใจหมดครับเด็กๆครับ เพราะฉะนั้นก็ทำคลิปสักหน่อยนะ สั้นๆนะไม่เกินสิบห้านาที ครับโอเคนะครับผมเดี๋ยว ช่วงกลับมาเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งว่าจะทำอีกสักหนึ่งคลิปนะครับในเรื่องของขุนแผนหลังฝังพิเศษนะครับวันนี้มี อะไรมาให้พวกเราได้ฉุกคิดแล้วก็ลองพิจารณาตามนะครับ เนื่องด้วยพระองค์นี้นะ เขาอยู่ในซีนนี้ไม่น้อยกว่าห้าปีนะทุกคนนะ อยู่ในซีนนี้ไม่น้อยกว่าห้าปีไม่น้อยกว่าห้าปีผมก็จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่แล้ว ถ้าไล่ปีที่ เมื่อก่อนสอนอยู่ที่อำเภอนายูงนะเป็นสิบปีแล้วก็ย้ายมาที่นี่ยี่สิบเท่าไหร่ละยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าปีแล้วครับ จำไม่ได้แต่อย่างน้อยละห้าปีแหละนะที่มาเก็บมาอะไรอยู่ตรงนี้นะ ซึ่งพระองค์นี้มันไม่ใช่พิมพ์นิยมนะทุกคนนะ เขาไม่ใช่พิมพ์นิยมนะ ก็ก็เป็นพิมพ์ธรรมดานี่แหละไม่ใช่พิมพ์นิยมอะไรยังไงหรอก เดี๋ยวให้ดูกัน แต่ทีนี้ผมก็เอามาใส่ซีนไว้ นะใส่ซีนไว้แล้วอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวให้ทุกท่านเปิดปลายเอาไว้นะให้พิจารณาแล้วก็ลองแชร์ความรู้สึกความคิดเห็นกันลองดูนะครับผม นี่นะ เขาอาจจะอยู่ในซีนนะครับ นี่จะเป็นประมาณนี้นะครับ น่าจะเห็นอยู่เนาะ แน่นอนนะครับเป็นเนื้อข้าวเหนียวสุกอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งมัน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 ก่อน มันก่อนที่จะมาอะไรกัน กับกลุ่ม หนึ่งเจ็ดอยู่ แน่ๆนะครับแน่ๆทีนี้ ไอเรา เราก็ดูเนื้อดูอะไรมาอยู่พอสมควรแต่ทีนี้ ในลักษณะ ของขออนุญาตเอ่ยนามทางบ้านค่ายเขาก็ฟันธงว่า พระจบที่เนื้อเนี่ย มันก็เป็นตามนั้นนะเพราะต้องให้ ให้เครดิตนะ เพราะว่าอย่างเนี้ยนะครับมันเป็นข้าวเหนียวสุกแต่ทีนี้ข้าวเหนียวสุกมันก็มีหลายหลายเวอร์ชั่นนะ สุก แบบละเอียดหรือเปล่านะครับถ้าไม่ละเอียดมันก็จะเป็นกายศาสตร์ตามนั้นแหละนะ นี่นะครับ น้ำว่านก็พองามตามนี้นะครับพิมพ์ทรงก็คมชัดตามนี้แต่ไม่ใช่นิยมนะมันมีมาก่อนแล้วทีนี้ กลุ่มที่ว่านิยมเขาก็มาคัดกันที่หลังก็ไม่ใช่ใครที่ไหนหรอกครับ ก็เป็นเดียวกันนี่แหละ เดียวกันกับหนึ่งห้านี่แหละครับผม นะที่ร่วมด้วยช่วยกันบุกป่าฝ่าดง ผ่ามรสุมไปด้วยกันนะครับจนเป็นที่ยอมรับแล้วก็ มาแบ่งแยกพิมพ์ออกไปเท่านั้นเองนะครับดูนะครับความคมชัดสวยงามมากๆนะครับแต่ไม่ใช่พิมพ์นิยมนะทุกคนนะ ผมถึงบอกว่าไม่ได้ไปซีเรียสนะครับกับเรื่อง จะแยกผงแยกพิมพ์นะครับขอให้พระทันหลวงปู่แล้วก็ดูอะไร มันเป็นไปได้นะครับเท่านั้นก็พอแล้วนะครับ ส่วนนั้นเขาอาจจะเป็นพาณิชย์ก็เป็นไปได้นะเขาไม่ก้าวก่ายเขาหรอกเนาะ เขาจะเป็นพาณิชย์เพื่อให้มันอัพราคาอะไรก็ว่ากันไป ทุกอย่างก็เป็นไปตามตามกระแสตามนั่นนะทุกคน เอา มันอยู่ในซีนอาจจะส่องไม่ถนัดนะครับ อย่างอันนี้นะมันมีมาก่อนนะทุกคนมันมีมาแล้วนะครับที่ว่าข้ามมาแล้วมุดไปมันไม่ใช่เพิ่งมาเกิด เมื่อก่อนเห็นเยอะนะครับที่ของเทียมเลียนแบบออกมาเนี่ยคือเขาไม่ได้ดูไงแต่หลังๆนี่โอ้ข้ามมาแล้วมุดกันทั้งนั้นเลยนะครับแปลว่า กลุ่มที่เขาทำเป็นอาชีพ ถอดพิมพ์ถอดอะไรเนี่ยเขาก็มาดูนะเขามาดู อันนั้นบ้างกลุ่มนั้นเพจนั้นเพจนี้เขาก็วิพากษ์วิจารณ์ ชี้จุดอะไรต่างๆแล้วเขาก็ไปทำนะไปทำมา อันนี้เป็นจริงๆนะ ถ้าทุกท่านสังเกตก็สังเกตได้ง่ายนะครับเขาก็จะทำพยายามทำมา อะไรก็ตามพยายามทำมาให้เลียนแบบอย่าง อย่างบล็อกนิยมเนี่ย เส้นตรงโน้นตรงนี้เขาทำมาหมดแล้วเดี๋ยวนี้นะ อืมทำมาหมดแล้วครับเพียงแต่ว่า คนรู้ก่อนรู้หลังเท่านั้นแหละรู้ก่อนก็ได้เปรียบรู้ที่หลังก็ไม่ได้ก็ก็แย่หน่อยอะไรประมาณนั้นนะ ทีนี้พระองค์นี้นะครับที่เอามาให้เห็นกันเนี่ยมาสะท้อนให้เห็นนะครับก็คือ ตีกรอบออกมา ใกล้ๆก็คือว่า ในการบล็อกนะพูดถึงบล็อกเนี่ยทำยังไงไม่ให้องค์พระติดกับบล็อกนะครับเวลากดพิมพ์กดอะไรเนี่ยนะครับมันก็จะมีหนึ่งแป้งนะครับ แป้งโรยบล็อกนะ สอง นะครับน้ำมันน้ำมันซึ่งก็ว่ากันว่าของหลวงปู่ทิมเนี่ยก็ต้องเป็นน้ำมันเจ้าตากนะครับ เพื่อไม่ให้มันติดบล็อกนะครับเพื่อเพิ่มความเข้มขลังอะไรตามเข้าไปอีกทวีคูณเข้าไปอีกนะครับ แล้วก็รวมทั้งบรอนที่ทาอยู่ในบล็อก นะครับมันก็จะติดกระจายทั่วไปแต่มันจะไม่เยอะนะครับแล้วก็มาทาอยู่ข้างนอกตามนั้นทีนี้องค์นี้นะ คราบดำๆที่เห็นนะครับแล้วก็เพื่อนๆก็ลองสังเกตอยู่ในหลายๆอื่นๆองค์อื่นๆนะครับ องค์อื่นๆนะครับมันก็เป็นตามนั้นจริงๆแล้วมันเห็นอะไรอีก ตามมาอีกนะครับอันนี้อันนี้มีทั้งบอล เอ่อมีทั้งบอลที่ซึมอยู่นะครับทุกคน มีทั้งบอลที่ซึมอยู่แล้วก็น้ำมันเจ้าตากที่เห็นอยู่ข้างในนี่ครับนี่นะบอลซึม มันจะไม่เยอะหรอกเขาจะซึมซึม ติดเข้าไปในเนื้อขุนแผน เนี่ยฝังเข้าไปแบบนี้นะครับแทบจะเป็นอันเดียวกัน ต้องส่องดูถึงจะเห็นประมาณนั้นแต่คราบดำๆมันจะเต็มไปหมดเลยนะเห็นไหม นี่ถ้ามองอยู่อย่างเงี้ยมันจะเห็นไปหมดเต็มไปหมดเลยนะครับ คราวนี้คราบน้ำมันเจ้าตากที่เห็นเนี่ยทาบล็อกเนี่ย บางคนเขาก็บอกว่าแช่นะแช่ก็มีนะครับ เป็นทาแล้วก็มาแช่แช่มันก็จะติดแบบนี้ผ่านกาลเวลามันก็จะแห้งหดลงไปอันไหนที่มันโดนสัมผัสหรือ มันมวลสารมันไม่นั่นก็เขาก็จะหลุดออกมาตามธรรมชาตินะครับคราวนี้ ในซีนนี้นะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย ในองค์นี้นะครับที่ผมใส่ซีนไว้มาดูนะครับมันเป็นแบบไหน ผมก็มาดูตอนแรกว่าจะเอาออกมา เอามาส่องเพราะว่าเขาขอดูอะนะขอดูเขาสอส่องดู ปรากฏว่าเราไปเห็นอันนี้นะทุกคนดูนะครับ นี่ครับนี่ นี่ครับนี่นะนี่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 เห็นไหมครับที่ติด ที่ติดรอยอยู่กับซีลนะครับที่ผมที่ผมห่อเอาไว้เลี่ยมเอาไว้กันเอาไว้ซีลเอาไว้เนี่ยนะ นี่ครับออกสีน้ำตาลเห็นไหมครับนี่นี่นะเป็นจุดจุดจุดเม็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 ดอย่างนี้ครับ ก็คือนี่ครับ ผมตัวแอดมินเองก็ว่า เป็นลักษณะการหลุดออกมาการระเหยหรืออะไรยังไงนะครับ ออกมาจากตัวองค์พระแน่ๆนะครับ พระปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ เพราะฉะนั้นหลายท่านที่บอกว่ามัน มันมีกลิ่นนะใช่เลยนะมันก็ต้องมีบ้าง ส่วนที่ถ้าไปอยู่ที่ใดที่หนึ่งที่เขาแห้งๆหรือ เปิดอากาศมันเปิดมันโล่งกลิ่นมันก็ต้องหายไปแต่ถ้าอยู่ในที่ปิดที่ อะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีบ้างนะครับกลิ่นมันก็จะเปลี่ยนไปตามนั้นแต่ไม่ใช่กลิ่นเคมีนะครับกลิ่นเคมีมันมันดูง่ายสังเกตง่ายมันไม่ยาก นี่ครับถ้าน้ำว่านเยอะมันก็กลิ่นหอมแบบนั้นมันก็มีนะทุกคน นี่ครับ ถ้าหนึ่งห้า อันนี้เนี่ยแสดงว่าเขาในการผ่านการเวลาแต่ละวันเดือนปีมาเนี่ยนะ เขาก็จะออกมาแบบนี้ค่อยๆออกมา แต่อันเนี้ยเราซีนเอาไว้ครับมันไปไหนไม่ได้มันก็เลยโผล่ มันก็เลยแสดงให้เราเห็นแบบนี้นะครับนี่เป็นความคิดของแอดมินนะ แล้วเกาะอยู่บนผิวพระก็มีนะครับทุกคนมันมีอยู่นะ แต่ ถ้าชื้นถ้าแห้งถ้าร้อนถ้าหนาวอย่างเงี้ยมันเขาก็จะเปลี่ยนไปตามนั้น นี่ครับก็มามองเห็นว่ามันเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มันสะท้อนอะไรอ่ะ พระเคมีพระเคมีที่เห็นทั่วไปมันไม่มีแบบนี้นะ เนี่ยครับเขาจะมีกระจายอู้ยอันนี้เม็ดใหญ่เลย พระเคมีทั่วไปไม่มีรับรองยังไงก็ไม่มีครับเหม็นกลิ่นแข็งโป๊กอย่างเดียวนะครับแต่อันนี้นะครับมัน มันก็สะท้อนบอกเรื่องราวให้เราได้รับรู้รับทราบเหมือนกันนะ นี่ครับมันอยู่ในซีนนะทุกคน เดี๋ยวผมก็ต้องไปไล่ไล่ดูซีนนี้ผมแกะออกมาซะเยอะแล้วนะ แกะออกไป งาน เอ่อไปประกวดไปงานเซอร์ก็เยอะเลยนะครับมันเป็นร้อยๆองค์ นะก็แกะไปตอนนี้ นี่โอ้มันกระจายไปหมดเลยครับนี่นี่มันต้องเหลือที่อยู่ในลักษณะซีนแบบนี้มันมันไม่ค่อยนั้นแล้วครับผม อืมไม่รู้เก็บไว้ไหนบ้างนะครับเหมือนกัน องค์นี้ผมว่าจะเอามาอันนั้นให้เขาดูนะครับ เอ่อ นี่ครับลักษณะนะครับไม่ใช่นิยมไม่ใช่พิมพ์นิยมแต่ว่ามันจัดนะครับนิยม ก็ว่ากันไปเขาชื่อเรียกเฉยๆหรอกครับนี่ครับนะมันเป็นน้ำมันแบบนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูด้านหลังว่าจะมีไหม เดี๋ยวดูกรอบพลาสติกรอบนอกโอ้เขาออกมาเยอะเหมือนกันนะทุกคนนะ อันนี้แหละเอาทุกท่านทุกคนเห็นประการใดสำหรับคลิปนี้พิเศษนะครับ เรื่องของน้ำมันเจ้าตากหรือ กรณีอย่างนี้นะครับ พระ หนึ่งห้าถอยลงไปสองปีสองไตรมาสที่หลวงปู่ท่านปลุกเสก โอ้โหนะครับมันไปในทางบวกนะ มันไปทางบวกเห็นแล้วก็ชื่นใจนะครับนี่นะ เป็นของศักดิ์สิทธิ์นะครับ เป็นมงคลศักดิ์สิทธิ์เอาดูด้านหลังนะครับด้านหลัง นี่ครับที่เขาฝังอยู่ ดูนะที่เขาฝังอยู่นะครับ สุดจัดประหลัดบอดสุดจริงกระดิ่งแมว อ่านี่เลยครับน้ำมันเจ้าตากดำๆเข้มๆแบบนี้ อู้ด้านหลังนี่ไงนี่ไงครับผมเห็นอยู่นี่นะเห็นไหม มีนะครับมีมี เพราะฉะนั้นที่ซึมๆออกมาในองค์พระบางที่บางจุดนะครับ ทุกท่านทุกคนก็ฟันธงไปได้เลยนะครับหนึ่งน้ำว่านสองน้ำมันเจ้าตากแล้วก็ อะไรที่เป็นน้ำประสานในองค์พระแน่ๆนะครับนะ อันนี้มันก็บอกเรื่องราวกันนะครับจากตัวองค์พระเองนะครับ นะเราไม่ต้องไป ปรุงแต่งเรื่องสรรอะไรทั้งสิ้นนะครับเขาจะออกมาให้เราสะท้อนบอกเรื่องราวให้เราเอง โอเคนะครับผมวันวันนี้คลิปสั้นๆเท่านี้นะครับท่านเห็นประการใดเอาแจ้งทักทายกันไปเนาะเอาละเอานี้เป็นอีกแง่มุมหนึ่งนะครับผมหวังว่าน่าจะมีประโยชน์อีกเหมือนเดิมแหละไม่มากก็น้อยเนาะครับผมเอาเดี๋ยวจะมาคุยเรื่องของอะไรที่อยู่ฝั่งด้านหลังขุนแผนอีกสักคลิปหนึ่งเนาะเดี๋ยวโน่นแหละครับกลับมาสักก่อนนะครับน่าจะเป็นเย็นๆหน่อยได้เย็นหน่อยนะครับโอเคครับอ่ะบุญรักษานะครับทุกท่านทุกคนเดินทางปลอดภัยค้าขายร่ำรวยนะครับบารมีหลวงปู่ทิมคุ้มครองปกปักรักษาทุกท่านทุกคนนะครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับนี่นะครับผมขุนแผนผงพายกุมารหลวงปู่ทิมอิสริโกเทพเจ้าแห่งบุรพาทิตวัดละหารไร่ตำบลหนองละลอกอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับบุญรักษาทุกท่านทุกคนสะออนอุดรทีวีขอบคุณครับสวัสดีครับ